สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์อีกอึดใจเดียวแล้วจริงๆครับ ที่เราจะได้ดูน้องๆ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงสนามในนัดที่สำคัญมากๆ ตัดเชือกเพื่อเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นะครับ ล่าสุดก็มีกำลังใจจากพี่ๆเจ็ดเซียนมาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือออนอุมาสิทธิลักษณ์ โดยพี่ออนได้โพสต์ภาพของน้องๆ พร้อมกับบอกว่าอย่าคิดว่าแพ้เมื่อยังไม่ได้ทำ ทำมันให้เต็มที่และดีที่สุดนะเด็กๆ นี่ก็เป็นกำลังใจจากพี่ๆเจ็ดเซียนนะครับ ที่มอบให้น้องๆมาเสมออยู่แล้ว และกำลังรอเชียร์น้องๆอยู่หน้าจอเช่นเดียวกับพวกเราอย่างแน่นอนครับ แล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ เจเจนุสราต้อมคำของเราก็โพสต์รูปส่งท่าหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย เชื่อว่าพี่ๆกำลังส่งกำลังใจให้น้องๆอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันครับ ก็ต้องรอเชียร์กันนะครับ คืนนี้